ชื่ออะไรครับ
ปูเป้ค่ะ
ชื่อกาครับ
โฟค่ะ
ชื่อโป้งครับ
น้องแค่ทายราคาพระในกล่องนี้ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ไม่เอาหลักกิโลนะ
ว่าหลักร้อยพี่
ผิดครับ เองคิดว่าหลักอะไร หลักพัน หลักพัน หลักพันถูกต้องครับน้อง
หลักพันค่ะ
ถูกต้องครับ
หลักพันครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
น่าจะหลักพันค่ะ
ผิดอะไรครับ
หลักหลักล้านครับ
ผิดครับ พันก็ได้พันหลักพันนะพระองค์นี้มูลค่าหลักหมื่นครับ
หาได้เลยครับ
อ่ะให้ดูไปอยู่ว่า
หลักหมื่น
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
หลักหมื่น
พระองค์นี้เล่นกันที่สามหมื่นบาทครับพี่โป้ง
หลักร้อยค่ะ
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
หลักแสน
แล้วก็มีอีกหลักหนึ่งหลักนะจุ๊บจุ๊บเอ้ยหลักเล่นหลักเล่นหลักเล่นหลักแสนเป็นคำตอบที่
ที่ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห
แสน
หลักแสนนะ ถูกต้องครับ หลักแสน แสนแสนแสนไหมอ่าแสนนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
หลักแสน
หลักแสนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพี่โป้งโอ้โหเก่งเจ๊กคอแตกวะเนี่ย
สมโจย
สมโจย
สม
สมโจย
ชมเจยชมเจย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ